โอเคสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SPK Channel แนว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  คึกครับคึกช่วงนี้นะครับเนื่องจากเนาะคูณกิจกรรมคูณหินฟ้าคูณ2มาแล้วนะครับผม เราคึกมากเลยเนาะหินฟ้าคูณ2 patch ลืม patch ละ 3.2 ใช่ไหม หลังจาก patch 3.2 นี่แหละลืม patch มาแล้วครับช่างหัวมัน มา เรามา หินฟ้าคูณ2กันนะครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับมีอยู่50ก้อนครับผม หินทอง11ก้อนและหินม่วง7ก้อนนะซึ่งไอ้2หินม่วงกับทองไม่เปิดนะครับรอมันคูณ2เนาะโดยเฉพาะทองเนาะครับเนาะที่ผมโพสต์ในกลุ่มไปเนาะ ยังไม่ถึง3ยังไม่ถึง1เดือนเลยตั้งแต่หินทองคูณ2รอบก่อนคือวันที่ประมาณ22เนาะตั้งแต่ผมกดหมดไปอ่ะ พอมาถึงจนถึงวันเนี้ยวันนี้อะไรละ10 15 16เองนะครับเนาะ15 16เองเนี่ยได้หินทองมา10ก้อนแล้วเนาะได้1ก้อนจาก1ก้อนจาก quest รายเดือนอีก10ก้อนเนี่ยจากกล่องแคนวาสล้วนๆนะครับผมดวงแม่งมาจริงๆครับผม ถ้างั้นนี่หินฟ้า50ก้อนเรานี่ดวงมันต้องมาแน่นอนครับผม อยากพูดพร่ำทำเพลงอยู่นะแต่ไม่ต้องพูดทำเพลงครับวันนี้เราอยู่ใน channel English 888เหมือนเดิมนะเราก็มีเห็นไหมโชคดีมากเลยเนี่ยเขาเพิ่งเปิดเลย เราเจ้าฮันส์แมนได้เนาะซาเวียด้วยวอลมาสเตอร์เห็นไหม ทีล่าโกเมนแล้วก็เซโตะเห็นไหมโอ้รัวๆเลยไม่กี่นาทีเนี่ย มาดวงเราต้องมาอย่างที่ผมบอกปีนี้ดวงผมมา มันไม่สักตัวหรอกนะ โอเคไหมโอเคไหม จะพูดท่านทำเพลงดีไหมนี่ไม่ต้องพูดทำเพลงหรอกครับเนาะเตรียมช่องละ50ช่องแล้วก็เปิด50หินนะครับผมมันต้องมาสักตัวขอสักตัวนะครับผม ขอไม่ซ้ำด้วยนะขอกราบเลยเรื่องสำคัญเลยคือขอไม่ซ้ำนะครับผม ไม่ขออะไรมากถ้าได้มากคือขอวาคิลี่ตัวหนึ่งนะ <laughs> หลักๆเลยคือขอไม่ซ้ำนะผมมีทองแค่30ตัวซ้ำไป5ตัวแล้วนะครับผมอะไรจะซวยขนาดนั้นนะครับงั้นปีนี้ต้องไม่ซวยนะครับผมดวงปีนี้มาเนาะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเตรียมตัวไปเปิดกันเลยนะครับผม อย่างที่บอก อยากได้วาคิลี่นะครับผมวาคิลี่ต้องมาครับพนมมือกราบกับการนะครับผมสาธุ มา ไป ไปเลยครับ มา มันต้องมา มันต้องมานะครับผม มาไม่มา ขอวาคิลี่สักตัว ทำไมมันฟ้ารัวๆเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย ม่วงก็ไม่มีเลยเฮ้ย เฮ้ยมันคูณ2นะเฮ้ย <laughs> โอ้โห มันคูณ2นะม่วงก็ยังไม่ออกสักตัวเลยเหรอวะ ต้องมาสิเฮ้ยมา ไม่อยากเสียงดังมากครับ เดี๋ยวคิดแตกครับผมมา มาสิ มาสิ ม่วงตัวแรกอู้ตัวอันกอร์ตัวใหม่นะครับผมแต่ก็โอเคถือว่าดีมากนะครับ ถ้ามันฝาหมดอย่างนี้วะ20 ก้อนไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยได้ม่วงตัวเดียวนี่เอง เอาจริงดิ <laughs> เอาจริงเหรอ ขอซองสักตัวแน่ คูณ2ทั้งที มา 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 มันฟ้ารัวๆอย่างนี้วะ เฮ้ย ม่วงมาตัวใหม่ ทิเซอร์จ่ามาแล้วม่วงไปตัวหนึ่งโอ้ลิดิเทสซ่าแม่ง ไม่มีประโยชน์เลยครับ อะไรวะ30แล้วนะครับผม สงสัยอย่ามันเราจะไม่พูดคำนั้นครับ เราจะไม่พูดคำนั้นครับ มันต้องมาสิ มา โอ้พอพูดถึงม่วงม่วงมารัวๆแต่ม่วงมารัวๆโอ้ยัด ผมต้องการตัวนี้มากเลยนะครับไอตัวใหม่ไอนะครับเพราะว่าเนื่องจากผมมีปัญหาเรื่อง อะไรนะ ผมติดปัญหาที่ ปู ไอ้ Doom Tower ปูนะครับผมทีมผมตัว เสกชิลมีน้อยมากมีแค่ไอตัววากุมคาไอตัวหนอนน้อยตัวเดียวที่เป็นที่เสกชิลที่ผมมีนะซึ่งมันไม่พอสำหรับไอการไปเจอนั้นเนาะซึ่งไอตัวอะไรคนแคะใหม่นะไออะไร มีโอกาสเหรอครับสตรีทอะไรเนี่ยแหละมันมีชิลเหมือนกันนะครับแล้วก็มันเหมาะมากกับการ ลงใน อะไรนะลงกับเจอกับ Doom Tower ปูนะครับผมซึ่งผมก็โอเคมากเลยนะถ้าไอตัวนี้มาถือว่าโอเคละแต่ถึงยังไงเราต้องการทองนะครับผม ทองมันอยู่ไหน ทองอยู่ไหนเมื่อกี้กี่เม็ดแล้วนี่30 40เม็ด10เม็ดสุดท้ายครับ ทองอยู่ไหนครับ ต้องมาสิขอสักตัว ขอสักตัว สักตัวเพื่อน สักตัว สักตัวโอ้ซิกเกอร์ตัวหนึ่งมาเยี่ยม แต่ผมก็มีแล้วนี่หว่าลืมไป สักตัวสิ สัก จบกันครับไม่รู้จะพูดยังไงหมดละ อารมณ์เสียเปิดทองเล่นแม่งก้อนหนึ่งเลยครับมา กดเล่นเฉยๆครับเดี๋ยวอีก10ก้อนไว้เปิดคูณ2ครับผมไม่เล่นแล้วครับ ไม่มาอีกต่างหากอู้ตัวใหม่อีกแล้ว โอเคโอเค พอครับอย่าเล่นครับแค่นั้นครับ สรุปผลประกอบการนะครับเมื่อกี้อย่าถามถึงแรงนะครับ epic กี่ตัววะ epic ตัวม่วงกี่ตัวนะครับผมขอไล่ดูก่อนนะ ตัวม่วง นั้นไม่นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับม่วง 9 ตัวทองไม่มีสักตัวนะครับ ถ้าถามว่าโอเคไหมก็โอที่ผมโอเคก็คือมันก็ไม่โอเคแหละไม่โอเค อยากได้ทองอยากได้ทองไม่อยากได้ epic แต่ได้ epic ที่ได้ใช้มาก็ยังโอเคยังรักษาสินน้ำใจเนาะมีตัวใหม่แล้วก็มีตัวใหม่3ตัวนะไอตัวพวกเก่าๆไอ epic เก่าที่มีผมไม่ต้องการสักตัวนะแต่ epic ใหม่ผมต้องการอยู่ ต้องการมากด้วยอย่างเช่นเผ่าออกผมเนี่ย ผมยังไม่จบ Faction War เลยทั้งนั้นเผ่าออกนี่ผมต้องได้ใช้เนาะ ซึ่งตัวนี้ก็ดีนะครับเป็นตัวเร่งเกรดอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็มีชุบด้วยนะครับเนาะเนื่องจากเผ่าออกนี่ไม่มีชุบเลยแล้วผมไม่มีตัว heal ในเผ่าออกเลยทั้งนั้นชุบนี่สำคัญมากนะครับ ตะเกียอะไรสักอย่างชื่อมันโอเคนะครับมี HP Burn มีเร่งเกรดเนาะสำคัญคือเร่งเกรดนะครับผมแล้วก็ชุบชีวิตนะครับเนาะประมาณนี้ครับอันนี้ก็สำคัญโอเคครับที่ได้มาก็ อันกูอันกออันกออันโกช่างมันนะครับเป็นตัวเผ่า อะไรนะ ออกกินไทนะครับซึ่งผมไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าผมจบไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ skill ดีเหมือนกันครับผมแต่อาจต้องรอดูไปก่อนนะว่าจะได้ใช้ไม่ใช้เนาะ ซึ่งผมผ่านแล้วแหละผมก็เลยไม่สนใจเท่าไหร่ตอนนี้แต่สำคัญนะครับคือ เจเหล็กนี่นะครับผม สำคัญมากและผมต้องการมากแล้วซึ่งก็ได้ตามที่ต้องการเนาะจากที่ผมอ่าน skill มาเนาะ ทำไมถึงต้องการเนื่องจาก skill 2 A2 ของมันนะครับวาง shield 20% ของ Max HP ของไอ้ Max ไอ้แชมเปี้ยน Max HP นะครับผม2 turn แล้วก็ con heal ด้วยอีกเนาะอีก2 turn นะมีประโยชน์มากนะครับในปูเนี่ยแล้วก็มีชุบชีวิตอีกต่างหากชุบชีวิต2 turn แล้วก็พอชุบมาแล้วนี่ก็จะได้ shield พร้อมเห็นไหมมันเหมาะกับปูมากเลยครับผม อันนี้ก็ลด random ลด ไอลดไอรีมูฟบัฟเนาะของศัตรูเนาะก็ซึ่งก็จำเป็นกับปูมากเนาะและตาม max HP ต่างหากเนาะครับ ถือว่ามีประโยชน์มากเลยครับแต่เสียงเนี่ยคือออร่าเนาะแต่ก็โอเคโอเคโอเคก็ยังดีที่ได้มาเนาะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ไม่แปลกใจมันไม่ได้ใช้ในนั้นนะครับมันใช้หลักๆในคือใน Doom Tower ซึ่งตอนนี้ Doom Tower ยังไม่มี ที่ให้ลงนะครับแล้วทำไมมันเพิ่งมาไม่กี่วันทำไมมีคนทำ5ดาวแล้ว5คนวะเนี่ย รีบไปไหนเนาะ โอเค เฮ้ย จบแบบจริงๆจังๆแล้วก็มีคนแช่งผมด้วยแล้วก็ ไม่ได้ ผมจะทำยังไงดีล่ะ ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มันก็มีแค่นี้เนาะ โอเคครับ ไม่รู้จะพูดยังไงผมขอดูแล้วก็ที่สำคัญเนาะทุกคนอย่าลืมทำ fragment ของรอบนี้นะครับตัวนี้เก่งมากนะครับถ้าอ่านจาก skill แล้วเนาะ ตัวนี้เก่งมากๆเลยนะครับเพราะงั้นอย่าพลาดนะครับผมเก็บมันให้ได้นะครับผมมองดูแล้วยังไงกันนี้ก็ น่าใช้ได้ทุกที่เลยครับแม้กระทั่ง clan boss ยังไปได้เลยนะครับถ้าไม่มีตัวไปจริงๆหรือว่า เผลอๆเนี่ยเอาไปแคนวอสก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่า skill มันเหมือน เพิ่มมีพลังเพิ่มพลังป้องกันเอาทันเนาะทั้งนั้นถึงมันก็เลยมีประโยชน์มากนะครับ ใช้ได้นะครับได้ทุกที่เลยนะครับ ผมชอบนะครับนี่ โอเคโอเคโอเค เสียงเครื่องบินผ่าน โอเคก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ จบแบบ fail fail สรุปก็คือได้8ตัวเนาะไอ้เมื่อกี้กดทองเล่นมันไม่นับหันก็คือได้8 epic นะครับผมจาก50ก้อนเนาะ อีกนิด888ก็ไม่ช่วยอะไรครับ <laughs> คนจะซวยมันก็ซวยอย่างนี้นะครับเนาะโอเคโอเค แต่อย่างว่าแหละเนาะครั้งก่อนเราเปิดไป30หินฟ้าได้ทั้ง2ทองเนี่ย ดวงก็หมดก็อย่างนั้นแหละไม่แปลกใจครับเนาะอะไรประมาณนี้ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผมซึ่งไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยครับคลิปนี้นะครับอุ้ยคำหยาบอีกขอโทษนะครับ ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับกับคลิปนี้เนาะความสะใจล้วนๆซึ่งก็ไม่สะใจนะครับเฟลด้วยซ้ำเนาะ เอาไปเอามาจะพูดอะไรวะเนี่ยโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ตุ๋ย <laughs> ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ